ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่ถนนราชวัตรซึ่งจะบอกว่าเป็นถิ่นเก่าของผมอีกถิ่นหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นพนักงานอยู่ใน ไอ บี ซี Cable ที วี นะคุณผู้ชมทั้งเป็นพิธีกรทั้งทำเบื้องหลังเวลาพักกลางวันก็ต้องมากินข้าวตอนเย็นก็ต้องมากินข้าวแต่วันนี้ผมแวะมาร้านนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศร้านนี้ก็อยู่ตรงนี้นานมากแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับวันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวคั่วแต่ไม่ใช่ที่เยาวราชหรือตะวันขาวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ราชวัตรครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ วันนี้นะครับขออนุญาตชวนเจ้าของร้านพี่ทิพย์ออกมาคุยหน้าร้านเลยเพราะข้างในร้านลูกค้าอยู่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหร้านนี้เก่าแก่โบราณอายุอานามกี่ปีนะฮะ
ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ปีเห็นบอกว่าร้านนี้จริงๆพี่ทิพย์ไม่ได้กะขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนทำอะไรอยู่พี่
เมื่อก่อนนี้ขายประกันก็มี
ขายประกัน
ใช่ ไปเป็น Direct Sales หลายตัวก็มี
โอ้ยไม่น่าเชื่อ
จ้ะ แล้วก็พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ย คืออา อาแนะนำให้มา มีห้องว่างตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ่าแล้วพี่ทำเป็นเหรอ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลย
<chuckles> คั่วไก่ก็ไม่รู้จัก
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นสุกี้อาหารตามสั่งอย่างอื่นยังรู้จักบ้าง เพราะเคยขายมาก่อน
รู้จักแต่ก็ยังไม่ได้มีฝีมือแล้วทั้งหมดนี้คือคุณอาสอน
ใช่ อามาสอน
อ๋อแสดงว่าคุณอานี่มีความรู้ความสามารถในการทำอาหาร่
ใช่ ใช เพราะว่าอานี่เปิดร้านขายราดหน้า คือร้านมะราดหน้าที่ราชวัตรใช่
อ๋อมะราชวัตร
ใช่
เป็นเจ้าของร้านนั้น
ใช่ ใช่
โอ้งั้นก็ได้สูตรดีเลยสิ
ใช่ค่ะ
สอนหมักหมูสอนผัดก๋วยเตี๋ยวสอนทุกอย่างแสดงว่าคุณอาชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วเหรอฮะ
ใช่ใช่ คุณอาเขาก็ชอบนะคะ แต่ว่า Main หลักเขาคือราดหน้า เพราะฉะนั้นคั่วไก่นี่เขาจะทำทานกันเอง
แล้วพี่ก็เรียนผัด
ใช่
เรียนผัด
อาก็มาสอนผัด ตอนนี้ว่าเราไม่เคยเห็นตัวอย่างที่แบบคนอื่นเขา เอ๊ะ ร้านนู้นเขาขาย ร้านนี้เขาขาย เราไม่เคยเห็นก็เลยไปตระเวนดูเขา
ออกมาจะเป็นดู
ใช่ แล้วเราก็มาประยุกต์ เทคนิคแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
เอ่อ สุดท้ายแล้วเราก็เลย อ่ะ ดู ๆ เสร็จเราก็เลยมาประยุกต์ผัด ผัดแล้วก็ผัดทิ้ง ผัดทิ้ง เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่เราเห็นมา
ผมเห็นมีเขย่าม้วนกระทะเวลาคั่วก๋วยเตี๋ยวอันนั้นทำให้หอมหรือว่าไง
อา อันนั้นทำให้หอมค่ะ
อ๋อ
เราไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาหอมไหมนะ แต่เรารู้สึกว่าพอเราฝัดขึ้นมาเราได้กลิ่นเราหอมเราชอบ
ที่อื่นก็ผัดกันเลยทีละกระทะ
ทีละกะ
ทีละห่อสองห่อยังเยอะแต่พี่ทิพย์นี่ผัดทีกี่ห่อน่ะ
ทีละห่อ ผัดทีนึงได้แปดห่อเก้าห่อ <chuckles> เพราะว่ามันขายไม่ทันเนาะผัดคนเดียว
เออ วันนี้ผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นแล้วนะฮะที่ร้านขายอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่ร้านก็จะมีสุกี้ มีข้าวราด มีหมูกระเทียมกะเพรา แล้วก็ผัดขี้เมาแล้วก็มีข้าวผัด
อืม แต่เมื่อก่อนขายแค่สองเมนูเหรอ
เมื่อก่อนขายสองเมนูตอนแรก
ขายอะไรบ้าง
จะมีสุกี้กับคั่วไก่
กำลังจะถามว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของพี่ทิพย์เนี่ยไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่พี่ไปชิมดังๆยังไงบ้าง
ค่ะ รสชาติไม่เหมือนอันดับแรก ไม่เหมือนเพราะว่าอาจจะเขาไม่กล้าปรุง
อ๋อ
เอ่อ การปรุงเครื่องหมู
ปลาหมึกกรอบที่นี่ก็วิธีการทำก็
วิธีการทำมันเราจะต้องเอาไปรวนก่อน
อ่า
ต้มให้สุกก่อน สุกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอามารวนปรุงให้มันมีรสชาติก่อน
อ่า
เพราะถ้าตัวปลาหมึกกรอบโดยธรรมชาติเขาไม่มีรสชาติเราก็จะปรุงให้มีรสชาติก่อน
อ๋อ อืม จานเท่าไหร่ครับเริ่มต้นธรรมดา
อ่า จาน จานละเจ็ดสิบบาทค่ะ
ถ้าเป็นทะเลรวมเยอะ
ถ้า ถ้าเป็นรวมอ่ะ ปกติแปดสิบ พิเศษเก้าสิบ
ๆพิเศษเก้าสิบ
ใช่
โอ้ที่นี่ก็เป็นราคาทะเลก็โอเคนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ลองแวะมาดูร้านนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมลองมาครับก๋วยเตี๋ยวคั่วนะครับตลาดราชวัตรขอบคุณพี่ทิพย์มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ <chuckles>
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
ในระหว่างนั่งเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงกระทะเหมือนผมกรงเกงกงเกรงกงเกรงเนี่ย ทั้งวันเลยนะถ้ามาร้านเนี่ยเพราะว่าพี่ทิพย์เนี่ยแกผัดคนเดียวผัดทีสามกระทะไฟลุกนู่นนี่นั่นจนออกมาเป็นเมนูต่างๆแล้ววันนี้ผมขอร้องให้พี่ทิพย์เนี่ยช่วยผัดข้าวผัดให้ผมผมบอกเลยว่ายังไม่ทันกินก็รู้ว่ามันต้องอร่อยแน่แต่ขอกินนี่ก่อนเตี๋ยวคั่วไก่นะคุณผู้ชมเราจะชิมแบบยังไม่พึ่งซอสพริกเลยนะเพราะว่าเห็นการคั่วของแกแล้วเนี่ยแบบโอ้มันเหนือชั้นน่ะ นะ นี่แล้วก็ปลาหมึกนะฮะปลาหมึก อร่อยเลย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยเส้นหอมกระทะไหม้มีรสชาติความหวานในตัว อันนี้ไม่ต้องอวยคุณผู้ชม เราไม่เคยอวยแล้วอร่อยเราก็บอกอร่อยไม่อร่อยเราก็บอกไม่อร่อยถ้าถามผมนะซอสพริกไม่ต้องยังได้เลย แต่ว่าอย่างว่านะ คนกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เขาก็ติดใส่ซอสพริกนะเนาะเป็นน้ำจิ้ม ลองดูนะ ถามผมนะไม่ต้องก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอยู่แล้วสุกี้แห้งน่ากินมากผมบอกเลยแกผัดนี่น่ากินมากสุกี้แห้ง เดี๋ยวผมต้องซื้อกลับบ้านแล้วเพราะมันอร่อยจริง โอ้โห ดีงามแนะนำเลยคุณผู้ชม นี่กินไม่แค่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่เชียร์ขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวลองกินสุกี้ดูก่อนนี่สุกี้ อืมน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดสะใจมากมีความเปรี้ยวความเผ็ดความหวานในตัวเดี๋ยวขอลองกินสุกี้แบบไม่มีน้ำจิ้มมั่ง เอาแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะเราจะได้รู้ ว่าพี่ทิพย์แกผัดรสยังไงมา โอ้มันหอมหอมกระทะมากเลย อืม เป็นสุกี้แห้งที่มีความหอมไหม้กระทะแล้วก็กลมกล่อมถ้าใส่น้ำจิ้มลงไปก็เพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวไปในตัวคือดีเลยอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากกินมากร้านนี้ แล้วก็มีเด็ดๆคือหมูกระเทียมอีกนะคุณผู้ชมหมูกระเทียมก็ดีมากร้านนี้แต่นี่เลยนี่ ข้าวผัด ข้าวผัดเนี่ยแค่แต่เห็นตอนผัดเนี่ยนะตอนแกคั่วเนี่ยก็คือ โอเลยอ่ะน่าจะหากินยากอ่ะ นี่แหละข้าวผัดที่อยากกินโดนใจบอกเลยว่าโดนใจทุกเมนู อันดับแรกที่กินไปคือมันหอมกระทะทุกจานมันมีความหอมไหม้ของกระทะเหมือนพวกเชฟจีนเขาทำอ่ะ แต่นี่ไม่ต้องหรอกนี่เป็นพี่ทิพย์ทำก็หอมแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังอ่ะ ขอบอกเลย พิกัดเดี๋ยวให้พี่ทิพย์บอกให้แล้วกัน แต่ร้านเนี่ยเวลามาบางทีรอหน่อยนะเขาบอกเปิดเที่ยงก็จริงแต่บางทีพี่ทิพย์ก็เตรียมของเตรียมของอาจจะแบบ ผมว่าไม่พลาดนะมาสักบ่ายโมงอ่ะได้กินแน่นอนบ่ายโมงอ่ะ โอ้โหแล้วตัดด้วยน้ำกระเจี๊ยบของหยวนเวลากินอะไรอย่างเงี้ยมันตัดด้วยน้ำนะ มันจะเข้ากันแบบเหมือนล้างมันเลยโอ้โหดีมากๆเลยน้ำกระเจี๊ยบหยวนนะครับหาซื้อได้นะครับ ที่แมคโครนะฮะโลตัสเซเว่นนะครับ อร่อยมากลองแวะมาชิมดูครับก๋วยเตี๋ยวคั่วนะครับตลาดราชวัตรนะครับของพี่ทิพย์ของเราเอกลักษณ์คือผัดคนเดียวสามกระทะนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับแกปรุงรสได้แบบเข้มข้นแล้วก็ไม่เหมือนร้านอื่นลองแวะมาชิมดูร้านอยู่ไหนครับพี่ทิพย์
ร้านอยู่ตลาดราชวัตรค่ะ ตรงข้ามตลาดราชวัตรเลยนะคะ แล้วก็ร้านเปิดทุกวันค่ะ จะหยุดต่อเมื่อเรามีธุระนะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่ม หากใครมาเที่ยงแล้วไม่ทันยังไงบ่ายโมงบ่ายสองมา มาได้เลยนะคะ
รอนิดหนึ่ง
รอนิดนึงค่ะ
รอนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับสัญลักษณ์ของรายการมอบเอาไว้ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านใช้หนึ่งลังนะครับร้านค้าหรือว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปะสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ว่าตี๋อ้วนมาแล้วเห็นสติ๊กเกอร์เข้ามาเลยครับร้านนี้ต้องลองครับ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
เราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆบางแบบเราก็จะแอบใส่ผักลงไปในทุกเมนูอย่างบัวลอยเราก็จะเอาแครอทเอาผักโขมใส่ลงไปหรือว่าเฟรนช์ฟรายเราก็ทำเป็นเป็นเฟรนช์ฟรายผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะโบค่ะพานินีเบญจอังกูลเป็นเจ้าของร้านยอยักษ์กินผักค่ะปีนี้เปิดแล้วมาเป็นปีที่ห้าค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารนะคะก็แบบมีความสุขที่คนได้ทานอาหารของเราอะค่ะแล้วก็ถ้าสมมติอาหารของเราอะมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคลูกค้าที่เข้ามาค่ะก็จะยิ่งมีความสุขเข้าไปอีกเราก็เลยเลือกที่จะแบบเสิร์ฟผักผลไม้ในร้านของเราซะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ ร้านนี้ก็ตามชื่อนะคะว่ายอยักษ์กินผักเราก็จะมีพวกผักผลไม้เป็นส่วนสำคัญส่วนประกอบของทุกๆจานในอาหารของร้านเราก็ตอนนี้เรามีบริการทั้งสไตล์ไทยทั้งฟิวชั่นแล้วก็หลากหลายสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะสำหรับเด็กๆก็มีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็จะมีหลากหลายให้ลองเลือกเลือกชมเลือกชิมกันค่ะ ก็คนก็จะคิดว่ายักษ์ชอบกินคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมยักษ์เขียวแบบยักษ์เขียวอาจจะกินผักจนตัวเขียวแล้วถ้าเราลองสังเกตดีๆตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะปกปักรักษาดูแลศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจับคู่แบบพี่ยักษ์กับผักที่มองเป็นตัวร้ายแต่จริงๆท่านเป็นคนดีแล้วก็ผักก็มีประโยชน์แก่ร่างกายด้วยค่ะ ก็เราเราก็แบบว่าแอบอ่าน feedback ของแบบว่าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขา tag เพื่อนเพื่อนเขาจะแบบอีไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมาร้านนี้เวลาเขาชวนกันเราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆบางแบบเราก็จะแอบใส่ผักลงไปในทุกเมนูอย่างบัวลอยเราก็จะเอาแครอทเอาผักโขมใส่ลงไปหรือว่าเฟรนช์ฟรายเราก็ทำเป็นเป็นเฟรนช์ฟรายผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีกลุ่มเกษตรกรพี่ๆที่รวมกลุ่มกันอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะแบบนำเสนอเดือนนี้มีอะไรเราก็มาคุยกันว่าเดือนนี้เราจะออกเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อก็ใช้ค่อนข้างจะจะเยอะ ทั้งผักสลัดผักไทยดอกขจรดอกสโหน่แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือจะเป็นผลไม้ก็จะแบบถ้าหน้ายำมังคุดก็จะยำมังคุดขายดีหรือจะมีหน้ามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายาม ดูว่าช่วงนี้ตลาดจะมีอะไรออกมาแล้วเราก็จะทำงานร่วมกันว่าจริงๆเราก็อยากสนับสนุนของดีของไทยแล้วก็ชาวเกษตรกรที่เขาผลิตของดีๆมาบางทีมันล้นตลาดบ้างหรืออะไรเราก็จะพยายามผลักดันให้มากที่สุดอะค่ะ แน่นอนว่าที่ที่ขายดีของร้านนะคะจะมีเมี่ยงปลากระพงเส้นหมี่ข้าวกล้องอะค่ะอีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นสเต็กปลากระพงสำหรับปลากระพงเมี่ยงจะเป็นตัวใหญ่แต่สเต็กจะเป็นจานเดี่ยวแล้วก็ก็มีสปาเกตตี้หลากหลายนะคะ อยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบนะคะแล้วก็มีสาขาวังหลังริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้เพสโต้ค่ะจะเป็นอาหารฟิวชั่นของเราจะเป็นเราเราเรียกว่าสปาเกตตี้ทศกัณฐ์ลงครัวค่ะเพสโต้เราก็จะทำใบจากใบโหระพาแล้วก็พริกกระเทียมค่ะเอามาผัดให้เป็นสไตล์ไทยๆทานง่าย
เริ่มต้นนะครับนำแป้งสาลีครับผสมกับผักโขมนะครับมารีดให้เป็นแผ่นครับจากนั้นก็ตัดเป็นเส้นนะครับนำลงต้มหนึ่งนาทีครับแล้วก็พักเอาไว้แล้วก็นำปลาแซลมอนไปย่างในกระทะกับน้ำมันมะกอกนะครับให้พอสุกนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำเข้าสู่การผัดโดยการผัดหอมใหญ่ครับกับน้ำมันมะกอกผัดจนหอมใหญ่สุกนะครับแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปตามด้วยพาร์เมซานชีสครับแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ที่ลวกเอาไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ซอสเพสโต้ลงไปผัดครับผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งตักใส่จานครับเสิร์ฟคู่กับปลาแซลมอนที่ย่างเอาไว้เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูสปาเกตตี้ซอสเพสโต้ปลาแซลมอนจากร้านย.ยักษ์กินผักครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมฟังเจ้าของร้านเล่าเรื่องร้านนี้ให้ฟังนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านแบบวีแกนอาหารสุขภาพจ๋าไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือร้านเขาเนี่ยจะมี ผักเยอะมากแล้วก็พยายามผสมนะฮะวัตถุดิบที่เป็นผักเนี่ยลงไปในการปรุงอาหารต่างๆเช่นเป็นเส้นนะฮะแป้งอะไรต่างๆเนี่ยให้เรากินโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากกินผักแล้วกินยากมาร้านนี้ได้ก่อนอื่นผมขอมอบผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศให้ทางร้านเอาไว้ใช้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับมาชิมกันก่อนเลยนี่วันนี้ดูช้อนกลางผมเป็นไง ครบเลยเราเป็นรายการที่ใช้ช้อนกลางนะคุณผู้ชมนะ นี่อันนี้จะเป็นเส้นนะครับเขาจะนำผักขมเนี่ยนะไปผสมลงไปแล้วก็ซอสเพสโต้ก็ทำเองด้วยนะครับ เรามาชิมกันดีกว่านะครับแล้วก็มีตัวปลาแซลมอนด้วยนี่ โอ้โห น่ารับประทานมาก เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้ต่างๆในร้านเนี่ยเขาก็จะแอบใส่ผักลงไปโดยที่คุณผู้ชมสามารถกินแล้วไม่รู้ตัวเลยนะเออไม่รู้ตัวเลยว่ามีผักเพราะฉะนั้นใครมีเพื่อนที่ไม่กินผักลองพาแวะมาได้ดูซอสมาหอมดีนะครับซอสเพสโต้แล้วก็มีตัวแซลมอนด้วยนี่นี่นี่ อืม ดีเลยคุณผู้ชมกินง่ายมีผักเยอะ ดีต่อร่างกายด้วย ก็อย่างที่บอกอ่ะ ไม่ใช่ร้านผักจ๋านะมีอย่างอื่นด้วยนี่ ตัวนี้ ดูมีน้ำจิ้มสามแบบเลย เอาแบบแรกก่อน
แต่น่าจะเค็มนำหน่อยนะจี๊ดจ๊าดมาก จี๊ดจ๊าดมากแบบที่สอง อาจจะเป็นแนวน้ำยำ แบบแรกน่าจะเป็นแนวซีฟู้ดนะอันนี้น่าจะเป็นแนวน้ำยำ อืม น้ำจิ้มมีสามรสนะคุณผู้ชม ก็จะแตกต่างกันนะคุณผู้ชมจะออกแนวอันแรกน่าจะเป็นซีฟู้ดหน่อยๆใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นน้ำยำเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกตัวจะมีรสชาติเค็มนำนิดนึงนะ แกงปูคุณผู้ชม นะ เขามีอย่างอื่นเยอะไม่ได้มีแต่ผักนะขนมจีนหน่อย แกงปูใบชะพู ปูเป็นก้อนเลยนะครับ ทุกอันในเจ้าของร้านเขาจะแอบใส่ผักลงไปหมดเลยคุณผู้ชม หืมดีเลยนะกินดีอ่ะผักเพียบเลยคุณผู้ชมผักเยอะมากเจ้าของร้านก็บอกแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายในร้านเนี่ยนะเขายังไม่ใช้เป็นนี่เลยเป็นแป้งไปเลยก็จะมีแบบ ตัวแบบผักสามชนิดปนกันเป็นเฟรนช์ฟรายมาเลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นสเต็กปลากระพงนะ โอ้โหแล้วจะให้อร่อยเนี่ยมันต้องมีแบบพวกเนี่ย เห็นไหม ใครที่ชอบผักนี่มาร้านนี้นี่สวรรค์เลยนะ ส่วนคนที่ไม่กินผักควรจะพาเพื่อนที่ไม่กินผักมาด้วยเขาเรียกว่าคนที่กินผักควรจะพาเพื่อนที่ไม่กินผักมาด้วยเขาก็จะได้กินโดยแบบไม่รู้ตัว อืม ผมไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมว่าไงอ่ะลองเปลี่ยน feel ในการกินแบบปิ้งย่างชาบูอะไรเนาะมาเป็นแนวนี้ก็ดีเหมือนกันนะตำหลวงพระบางเนี่ยต้องเป็นเส้นใหญ่ๆคุณผู้ชมต้องเป็นแบบว่ามะละกอฝานเส้นใหญ่ๆ อันนี้ก็จะรสชาติแบบนัวๆผู้ดีผู้ดี soft ๆหน่อยตัวเนี้ยมันจะเหมือนไอ้นี่ไงข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งอ่ะ ผมก็เลยชอบเรียกว่าแตงโมแตงโมหน้าปลาแห้ง ตัวนี้โบราณเลยหากินยากพอโรยไปกับแตงโมแล้วโอ้โหดีเลย คุณผู้ชมที่ชอบกินข้าวเหนียวหน้าปลาเนาะลองดูมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยแวะมาเถอะครับสุขภาพดีอร่อยด้วยจำชื่อร้านไว้นะยอยักษ์กินผัก
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
รอนานมาก อยากมามาก ดีใจมาก ๆ ค่ะ
ดูตามแม่ มากินฟรีกับแม่ วันนี้กินอิ่มแน่ๆ
เราสองคนแม่ลูก
ขอบอกว่าวันนี้ไม่เกรงใจแน่ๆ
วันนี้ไม่เกรงใจแน่ๆ
ทำความรู้จักกันไปเล็กน้อยนะครับจากไตเติ้ลของเรานะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับเป็นแฟนรายการตัวยงเลยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่ชื่ออะไรครับ
พี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวมานานยัง
นานมากค่ะ
เห็นบอกนานขนาดตั้งแต่ผมยังไม่แต่งงาน
นานตั้งแต่คุณตี๋อ้วนยังไม่มีลูกไม่มีเมียละมั้งคะ
<laughs> โอ้นี่เป็นเป็นแฟนตัวยงจริงเลยดูทั้งรายการอื่นดูทั้งดูหมดเลย
นานสุดๆใช่ค่ะทุกเพจเลย
ทุกเพจเลยนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นอยากจะมาเจอ
ค่ะ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกว่าได้มาทานอีก
วันนี้ดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับมาเจอตี๋อ้วนแล้วแล้วก็จะได้กินของอร่อยด้วยอยากกินอะไรพี่อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ค่ะ
ไม่สน
ไม่สน
ขอให้เจอพอ
ขอให้เจอพอค่ะ
วันนี้ผมพาพี่อ้อยกับลูกชายนะครับน้องธงมาที่นาทองเทอเรสบาร์ที่นี่คือภัตตาคารนาทองเดิมในอดีต
ค่ะ
ตั้งแต่เราเด็กๆกันเนาะเราก็จะได้ยินภัตตาคารนาทองภัตตาคารนาทองวันนี้เขาปรับปรุงใหม่คุณผู้ชมเป็นสวนสวยเป็นเทอเรสบาร์ต่างๆบรรยากาศใหม่ร่มรื่นที่สำคัญอาหารก็ยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเราจะพาไปฟังนะครับคุณหมวยจะเป็นคนบอกให้ฟังครับ
ค่ะใช่ ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภาพรธรรมนุนกุลนะคะ เป็นผู้จัดการทั่วไปนาทองเทอเรสบาร์แอนด์รีสอร์ทค่ะ เมนูที่เราอยากจะแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วย เอ่อเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ ของทางร้านจะใช้เป็นเนื้อปูขนาดจัมโบ้นะคะ แล้วก็เอ่อเมนูต่อไปนะคะ ก็กุ้งเผานะคะ ทางร้านจะใช้กุ้งแม่น้ำเป็นๆนะคะ มาเผาขนาด สิบ ตัวโลนะคะค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีเอ่อเป็ดกีตาร์นะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นอ่อส่วนสูตรดั้งเดิมนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเอ่อเย็นตาโฟแห้งทะเลรวมนะคะ แล้วก็แกงส้มปลาช่อนทอดแปะซะนะคะ ส่วนขนมหวานก็คือตัวข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ก็สำหรับเอ่อผู้ชมทุกท่านนะคะที่สนใจอยากจะมานั่งทานอาหารในบรรยากาศสวยๆนะคะ หรือว่าอยากจะมาร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ ก็ขอเรียนเชิญที่นาทองเทอเรสบาร์แอนด์รีสอร์ทนะคะ ทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
เย้
เย้
ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าวันนี้เต็มใจเลี้ยงแฟนตัวยงอย่างพี่อ้อยเลยโอ้โหเบื้องหลังคุยกันนี่รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างดูทุกอย่างวันนี้ก็เลยจัดให้เลยบอกอยากกินกุ้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมอันนี้เราเป็นรายการเดียวนะที่แบบว่าพาคนทางบ้านมากินพี่อ้อยเคยเห็นคนอื่นก็ทาทางบ้านกินไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ค่ะ
เออมีรายการนี้นะ
ไม่เห็นอ่ะมีรายการนี้แหละ
พร้อมยังพี่
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เรามากินกันเลยดีกว่าอ้าวนี่กุ้งกุ้งกุ้งโอ้โหไม่ต้องเกรงใจแล้วมา
ไม่เกรงใจนะคะ
และอันนี้ครับพี่ก็ไม่ควรพลาดปีผัดผงกระหลง
โอ้ดูมาเริ่มเลย
ปูผัดผงกะหรี่
แหม่นึกว่าจะไม่รับ
<laughs>
อร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่แวะมาเจอกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนรายการอย่างเหนียวแน่นนะจนไปถึงรุ่นลูกเลยนะวันนี้มาร่วมรายการดีใจนะครับที่เจอพี่อ้อยนะครับ
ขอบคุณคุณตี๋อ้วนด้วยกันเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆของจริงค่ะ
ขอบคุณมาก เอ อนะกินให้อร่อยนะครับคุณผู้ชมของจริงใช่ไหมครับ ของจริงนะครับ
ได้แน่นอน
แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปกับเวิลด์แก๊สแล้วก็ส่งเข้ามาเลยตามกติกาดังต่อไปนี้นะครับไปชมกันเลย
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณนาทรเทเลสบาร์มากเลยนะครับแล้วก็คุณหมวยนะครับที่ให้ผู้โชคดีของเราได้มาอิ่มอร่อยตามความฝันแม่ลูกนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาแล้วก็เดี๋ยวฟังที่อยู่ดีๆนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตมอบ World Gas นะครับ ถังบรรจุ สิบห้า กิโลหนึ่งถังนะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับมอบให้เลยนะครับและถ้าเกิดย่านรัชดาลาดพร้าวใครแก๊สหมดนะครับอย่าลืมกดสั่ง World Gas ได้ผ่านไทยแก๊สช็อปนะครับสาขาเก้าพัฒนาการนะครับและตอนนี้นะครับสั่งแก๊สมาแล้วอย่าลืมนะครับฉีกซีลจดรหัสลุ้นทองได้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนจะมานาทองเทเลสบาร์เนี่ยน้องหมวยอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะเอ่อของเรานะคะนาทองเทเรสบาร์นะคะตั้งอยู่ตรงสี่แยกเมงจ่ายนะคะถ้าวิ่งมาจากเอ่อรัชดานะคะเข้ามาทางพระรามเก้านะคะวิ่งเข้ามาจนถึงสี่แยกเหม่งจ่ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ร้านอยู่ขวามือเลยค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมฮะ
ค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นหลากหลายนะคะก็มีทั้งเซตเมนูนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นของห้องคาราโอเกะด้วยนะคะค่ะก็ยังไงติดต่อได้นะคะผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ถึง ห้า ค่ะ
แวะมาเลยครับคุณผู้ชมเขา renovate ใหม่สวยมากนะฮะบรรยากาศดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ